สวัสดีค่ะใจกันใจค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ครูนกเล็กค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นนี่ค่ะ ตัวตุนนะคะ ทุบตัวตุ่นกันเนาะเราเคยเล่นกันไปแล้วนะคะคราวที่แล้วถูกใจยังเล็กๆอยู่อาจจะเล่นไม่ค่อยเป็น ตอนนี้ถูกใจโตยังลูก
โตแล้วหนูใส่ 4 ขวบค่ะ
โตแล้ว 4 ขวบแล้วใช่ไหมคะถูกใจสามารถเล่นได้หรือยังลูก
เล่นได้แล้วค่ะ
เล่นได้ เดี๋ยวลองมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะคะโอเค
ค่ะ
มาขอแก้มือหน่อยนะคะ
เพราะว่าใจโตแล้วกว่า
จ้า นะ
เฮ้ย
ของเล่นหากเราเล่นแล้วเราเก็บไว้ในสภาพเหมือนเดิมเราก็สามารถเอากลับมาเล่นใหม่ได้อีกนะคะเด็กๆดังนั้นเวลาเราเล่นของเล่นแล้วเราก็ต้องเก็บ ให้เข้าที่ให้เหมือนเดิมนะคะเราก็จะได้มีของเล่นไว้เล่นนานๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเราต้องมาใส่ถ่านกันก่อนนะคะ
ถ้าเราหาเก็บเสร็จแล้วเราเล่นนานๆเราก็เบื่อสิคะ
อะ
เราก็เบื่อสิคะ
ไม่เราเบื่อเราก็เก็บไว้พอนานๆไปเข้าเรานึกถึงเราก็เอามาเล่นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งลูก
ใช่ค่ะถ้าเราไม่ใช้
แต่ว่าเราก็ต้องเก็บไว้ให้ดีเก็บใส่ในกล่อง
เบื่อ หรือว่า เราจะให้คนอื่นก็ได้
ใช่เราจะเอาไปให้คนอื่นเราก็สามารถมอบให้ได้ นะคะโดยที่มันยังดูใหม่อยู่เสมอนะคะ เอาใหม่นะถูกใจเตรียมตัว แป๊บหนึ่งแม่กดเริ่มละไปนะ
ต่อไป
<laughs> ต่อไปตามแม่
1 2 3
นะ อ่ะหมดเวลา
ต่อไป
เอามา go ไหน
แม่จับมือ
วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะของเล่นเนี่ยถ้าเราเคยเล่นแล้วเราก็เก็บรักษาไว้นะคะให้เหมือนเดิมมันก็ยังคงใหม่อยู่เสมอสามารถนำกลับมาเล่นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะอย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กได้ทั้งทาง YouTube Facebook และ Instagram นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ